เอาละครับผมท่านผู้ชมก็ ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะวันนี้เราก็อยู่เกม All Star Tower Defense แล้ววันนี้ผมจะมาทำคอนเทนต์ combo นะครับผมนะตัวตึงดราก้อนบอลนะครับผมนะ ภาคซูเปอร์นะครับผมนะ สำหรับคนที่เคยดูดราก้อนบอลภาคซูเปอร์แล้วนะครับท่านผู้ชมนะก็จะเห็น 2 ตัวนี้สู้กันนะครับผมก็จะมีโกคูนะครับผม กับจีเรนนะครับผมสู้กันแบบตึงมากเลยนะครับผมนะสูสีกันมากเลยนะครับผมนะ แล้ววันนี้นะครับผมนะผมก็จะเอามา combo นะครับผมหรือว่าเอามาช่วยกันนะครับผมในเกมนะครับผมเราจะมาดูกันว่า 2 ตัวนี้นะครับผมจะช่วยกันไปได้กี่ wave นะครับผมนะโอเค เราก็ มาดูกันเลยนะครับผมนะอันนี้ผมก็จะ ขอเป็นเอาด่าน Demon Slayer แล้วกันนะครับผมนะท่านผู้ชมนะก็ ตั้งแต่ด่านน้องไก่มานะครับผมนะเราก็ไม่ได้เล่นด่าน Demon Slayer เลยนะครับผมสมัยก่อนคิดถึงมากเลยนะครับท่านผู้ชมด่านนี้ก็ถือว่าฮิตมากเลยนะครับผมตั้งแต่สมัยก่อนนะครับผมพอด่านน้องไก่มาโอ้โหด่านนี้ตกยุคเลยนะครับท่านผู้ชมโอเคก็ขอไปเลือกเป็นด่าน Demon Slayer เลยนะครับผมนะเรา ก็ เริ่มกันเลยนะครับผม โอเคครับผมท่านผู้ชม โอเคครับก็เข้าเกมมาแล้วนะครับผมท่านผู้ชม โอเคอันดับแรกผมก็ขอวาง Speed Wagon ไปก่อนเลยนะครับผมขอวาง Speed Wagon ตรงนี้นะครับผมท่านผู้ชมโอเคก็เลือกเป็นแบบปกติเลยนะครับผมถ้า เอาเป็นแบบ Infinity นะครับผมเดี๋ยวไม่ไหวนะครับผมเดี๋ยวมันวิ่งเข้าบ้านนะครับผม โอเคเราก็ รอมอนออกมานะครับผมแล้วก็รอตังค์ด้วยนะครับผมท่านผู้ชม โอเคก็ เราจะมาดูกันนะครับผมนะว่า2ตัวนี้นะครับผมจะไป สักกี่ wave นะครับผมสำหรับด่าน Demon Slayer นะครับผมก็ยังไม่เคยทำนะครับผมหรือว่าเอามา combo อะไรอย่างนี้นะครับผม โอเคครับผมก็ รอไปก่อนนะครับผมรอตังก่อนนะครับผมท่านผู้ชม โอเคมาครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ถึง wave ที่ 4 แล้วนะครับผมท่านผู้ชมผมก็ขอวาง โกคูไปเลยนะครับผมขอวางตรงนี้นะครับท่านผู้ชม เมื่อสมัยก่อนนะครับผมเคยวางโบลี่ตรงนี้นะครับผมถือว่าโกงมากเลยนะครับผมโบลี่ก็จะตีอ้อมวงนี้เลยนะครับผม โอเค ก่อนหน้านี้นะครับผมก็ได้อัพ Speed Wagon ไปถึงขั้นที่ 2 แล้วนะครับท่านผู้ชม แล้วก็วางแล้วผมก็ได้วางบูมาไปด้วยนะครับผมโอเคผมขออัพ Speed Wagon เลยนะครับผมขอปิดเอฟเฟกต์นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวคอมค้างนะครับผม โอเค ตอนนี้ก็เราก็มา ตอนนี้โกคูก็ให้โกคูแบกไปก่อนนะครับผมท่านผู้ชม โกคูก็ถือว่าตีไม่นานมากนะครับผม6 วินะครับผม damage ก็ถือว่าแรงเลยนะครับผมระยะก็กว้างนะครับผม ถือว่าต้นเกมได้อยู่นะครับผม โอเคเราจะมาดูกันนะครับผมว่าจะไปได้กี่ wave นะครับท่านผู้ชม โอเคผมก็อัพบูมาไปนะครับผมเมื่อกี้ผมก็อัพ Speed Wagon ไปแล้วนะครับผมถึงขั้นที่ 6 แล้วนะครับผม ทีนี้ผมก็ขออัพบูมาด้วยแล้วกันนะครับผมท่านผู้ชมเดี๋ยว จะได้ช่วยๆกันนะครับผมช่วยกันฟาร์มตังนะครับผม โอเคตอนนี้ โอเคตอนนี้นะครับผมทำไมมันมีแต่ตัว <laughs> อะไรวะตัวแอร์ออกมานะครับท่านผู้ชม นี่เราเอาถ้าเราไม่ได้เอาตัว TR มานะครับผม ก็น่าจะ ตัว TR ก็น่าจะวิ่งเข้าบ้านนะครับผมท่านผู้ชม โอเคผมก็ตอนนี้ก็อัพ Speed Wagon ไปถึงขั้น 9 แล้วนะท่านผู้ชมโอเคก็ สำหรับ wave ต้นๆนะครับผมก็ฟาร์มตังยาวๆเลยนะครับผมก็ให้โกคูแบกไปนะครับผมสำหรับโกคูนะครับผมก็ชิลอยู่แล้วนะครับผมเนี่ยมอนก็เลือดไม่เยอะนะครับผมดูเดี๋ยวท่านผู้ชมก็60-90นะครับผมเลือดมอนก็จะประมาณนี้นะครับผมก็ฟาร์มตังไปก่อนยาวๆนะครับผม โอเค เฮ้ยทำไมมันมีแต่ตัวแอร์ออกมาทำไมตัว ยืนพื้นทำไมมันออกมาน้อยจังท่านผู้ชม อันนี้ผมก็ยังไม่เคยมาเล่นนะครับผมตั้งแต่นู้นตั้งแต่สมัยก่อนนะครับผมท่านผู้ชม อันนี้ก็ลืมหมดแล้วนะครับผม โอเคผม ดูเหมือนว่ามอนเริ่มจะมาถึงนี้แล้วนะครับผมท่านผู้ชมผมขอวาง โกคูไปอีกตัวนะครับผมไม่ใช่ว่าโกคู damage ไม่ถึงนะครับผมก็คือโกคูนะครับผมตีไม่ทันนะครับผมมอนมันเยอะเกินนะครับผม วางโกคู2ตัวก็ถือว่าดีนะครับผมขอ อัพไปอีกนะครับผมจนกว่า โกคูจะเพิ่มระยะนะครับผม ว่าโกคูตัวนี้ มัน <laughs> หรือว่าโกคูตัวนี้มันไม่มีเพิ่มระยะท่านผู้ชมหรือว่ามันระยะมันแค่นี้อยู่แล้วอ๋อก็เป็น วง AOE แบบใหม่นะครับผมโอเคก็ดีอยู่นะครับท่านผู้ชม ผมก็ขอบอกท่านผู้ชมไว้ก่อนเลยนะครับผมนะว่าผมก็ยังไม่เคยเอาโกคูมาเล่นนะครับผมหรือว่ามาทดสอบนะครับผมแค่สุ่มเก็บไว้นะครับผม ผมแค่สุ่มเก็บไว้นะครับผมท่านผู้ชม ผมกลัวว่าโกคูนะครับผมจะมีร่าง Ultra Instinct นะครับผมหรือว่าร่าง UI นะครับผม ผมก็เลยสุ่มมาเก็บไว้2ตัวนะครับผมแต่ก็ไม่ได้เอามาใช้นะครับผมว่าผมมีอูริวหรือว่าเจนอสที่ดีกว่านะครับท่านผู้ชมก็ เราจะมาดูพร้อมๆกันนะครับผมว่าโกคูนะครับผม จะโหดหรือไม่จะโหดกว่าจีเรนหรือไม่นะครับผม แต่ค่าวางก็ถูกกว่าจีเรนแล้ว หรือว่ามันเป็นตัวที่เหมาะสำหรับ ลง story หรือเปล่าเนี่ยท่านผู้ชมผมก็ไม่เคยเอามาลงก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับผม โอเคงั้นผมขอวางจีเรนไปด้วยเลยนะครับท่านผู้ชม วางตรงไหนดีท่านผู้ชม ขอวางข้างๆโกคูเลยนะครับท่านผู้ชม ตรงนี้เลยนะฮะ นี่โอ้โห โอ้โห ยืนแอคกันเลยนะครับผมสำหรับจีเรนกับโกคูนะครับผมยืนกอดอกนะครับผมท่านผู้ชม โอ้โหเท่จัดนะครับผมเท่จัดเลยท่านผู้ชม โอ้โหมอน โอ้โหมอนโอ้โห มอนออกมาเยอะมากเลยนะครับท่านผู้ชม โอเคครับผมท่านผู้ชมนะก็ ถึง wave ที่ 20 แล้วนะครับผมท่านผู้ชม ผมก็ได้อัพบูมานะครับผมนะให้เวลตันแล้วนะครับผมกับสปีดวากอนนะครับผมให้เวลตันแล้วนะครับผม เมื่อกี้ผมก็ได้ขายโกคูอีกตัวหนึ่งออกนะครับผมเดี๋ยวมันดูไม่เท่นะครับผมเดี๋ยว ผมจะให้จีเลนกับโกคูยืนเดี่ยวๆเลยนะครับผม2ตัว นะครับผมถึงจะดูเท่มากกว่านะครับผม ตอนนี้ก็ ผมขออัพโกคูให้ตันเลยแล้วกันนะครับท่านผู้ชมเราจะมาดูกันว่า damage เท่าไหร่นะครับผมสำหรับเวล1นะครับท่านผู้ชมก็ โกคูนะครับผม damage เวลตันนะครับผม 39,999 นะครับผมระยะ 110 นะครับผมวิต่อการโจมตีก็ 6.1 นะครับผมไม่ได้เพิ่มไม่ได้บวกนะครับผม วง AOE ก็ถือว่ากว้างเลยนะครับผมหรือว่าจะกว้างเท่าจีเลนหรือเปล่านะครับผมโอเค ผมก็จะ มาลองอัพจีเลนกันดูนะครับผมว่าตังจะพอหรือไม่นะครับผมเคยเล่นจีเลนอยู่นะครับผมแต่ ไม่ได้เอามาฟาร์มเวลนะครับผมเราจะมาดูกันว่าจะใช้ตังเยอะหรือไม่โอเคก็อัพไปเลยนะครับผม โอ้โห จีเลนอันนี้ก็โอ้โหขั้นสุดท้ายนะครับผมจีเลนใช้ตัง800,000เลยนะครับผม ตังไม่พอนะครับผมเราก็มารอก่อนนะครับผมทีนี้เราก็จะรอยาวๆเลยนะครับผมว่า2ตัวนี้แบกได้ชิลมากเลยนะครับผมโอเคเราก็รอยาวๆเลย ไป โอเคท่านผู้ชมดูเหมือนว่าโกคูกับจีเลน2ตัวน่าจะเริ่มไม่ไหวแล้วนะครับผม งั้นผมขอวางโกคูหรือจีเลนอีกนะครับผมเราจะมาดูกันว่า วางอีกสัก2ตัวนะครับผมจีเลนตัวหนึ่งโกคูตัวหนึ่งนะครับผมเราจะมาดูกันว่าจะไหวหรือไม่นะครับผม โอเคอันดับแรกผมขออัพจีเลนตัวนี้ให้ตันก่อนนะครับผม โอเคอัพไปเลยนะครับท่านผู้ชมโอ้โหโอ้โห วง AOE กว้างจัดเลยนะครับท่านผู้ชม เทียบกับโกคู ผมขอเปลี่ยนคำนะครับท่านผู้ชม จีเรนโคตรกว้างเลยนะครับผมท่านผู้ชมไม่เท่ากันเลยนะครับผมจีเรนกว้างกว่านะครับผม โอเคผมก็อัพตันไปแล้วนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมขอ วางให้ครบเลยดีกว่านะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวมันเสียเวลานะครับผมท่านผู้ชม โอเค ปิดตอนแรกว่าจะเปิดเอฟเฟกต์นะครับท่านผู้ชมผมขอปิดดีกว่านะผมไม่ไหวจริงๆนะครับท่านผู้ชม โอเคก็ วางโกคูอีกเลยนะครับผม วางให้ครบ8ตัวเลยนะครับท่านผู้ชม โอเค วางไปอีกวางไปอีกนะครับผม ผมขออัพโกคูให้ตันทั้ง8ตัวก่อนนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราค่อยมาวาง จีเรนนะครับท่านผู้ชม โอเค อัพไปเลยนะครับผมจะได้ โกคูจะได้ตีช่วยกันนะครับผม8ตัวนะครับผมถือว่า น่าจะชิลเลยนะครับท่านผู้ชมเราน่าจะไปถึงเว็บที่สูงมากเลยนะครับท่านผู้ชม โอเค ก็อัพไปเลยท่านผู้ชม ตังเราก็ถือว่าเหลือเฟือเลยนะครับท่านผู้ชมเอาบูมากับ สปีดวากอนมานะครับท่านผู้ชมตัวนี้ผมแนะนำให้ทุกคนไปสุ่มหานะครับผมท่านผู้ชมเป็นตัวที่ฟาร์มตังได้เยอะที่สุดแล้วนะครับผมณตอนนี้นะครับท่านผู้ชม โอเคก็วางจีเลนไปเลยนะครับผมท่านผู้ชม โอเค วางไปอีกครับ วางให้ครบ8ตัวเลยนะครับ โอเคก็อัพให้ตันเลยนะครับท่านผู้ชม ตังจะพอหรือไม่นะครับ โอ้โหตัวเดียวโอ้โหถือว่ากินตังไปเยอะมากเลยนะครับท่านผู้ชม2 ล้านหรือเปล่านี่กินตังไป2 ล้านหรือเปล่าไม่ใช่ โอ้โหจีเลนใช้ตังเยอะมากเลยนะท่านผู้ชมผมแนะนำให้มีสปีดวากอนนะครับผมกับบูมานะครับผม ตังจะหมดแล้วนะครับท่านผู้ชม เราจะมาดูกันว่าจะได้ครบ8ตัวหรือไม่โอ้โหเหลืออีก2ตัวนะครับผม โอเคก็รอตังไปยาวๆเลยนะครับผมแล้วก็ เราจะมาดูกันใหม่นะครับผมว่า จีเรนนะครับผมกับโกคูนะครับผมจะไหวจะไม่ไหวอีกตอนเว็บไหนนะครับผมแล้วเราก็จะมา อัพอีก2ตัวนะครับผมที่เป็นจีเรนนะครับผมให้ตันเลยนะครับผมมาดูกันว่าจะไหวหรือไม่นะครับท่านผู้ชม โอเคครับผมตอนนี้โกคูกับจีเรนเริ่มจะไม่ไหวแล้วนะครับท่านผู้ชมผมขออัพตัวนี้เลยแล้วกันนะท่านผู้ชมตอนนี้มันจะวิ่งเข้าบ้านแล้วนะครับท่านผู้ชม มันวิ่งไปมากเลยนะครับผมท่านผู้ชมมอนไอตัวที่เป็นตัวแอร์นี่นะครับผมดูเลือดโคตรเยอะเลยนะครับท่านผู้ชม โอ้เลือดเท่าไหร่นี่ 6 ล้านนะครับท่านผู้ชม ผมเห็นนี่ผมท้อเลยนะครับท่านผู้ชมดูกันว่า โอ้โห มันทำไมมันจะจบไปขนาดนี้ท่านผู้ชม โอ้โห นี่ตัวตึงดราก้อนบอลนะครับท่านผู้ชม โอ้โห ทำไม จิเรนนะครับผมทำไมตึงกว่าโกคูนะครับผม หรือว่า ในการ์ตูนนะครับผมถือว่าสูสีกันเลยนะครับผมหรือว่า โกคูตัวนี้ยังไม่ได้เป็นร่าง UI ท่านผู้ชม โอเคถ้า มีร่าง UI มา มันน่าจะสูสีกันนะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็ โอ้โห damage แตกต่างมากเลยนะครับผม แต่อันนี้ก็ถือว่าไหวอยู่นะครับผม ชิวจัดชิวจัดหรือเปล่า ไม่เรียกว่าชิวสิตอนนี้ <laughs> มันก็วิ่งมาครึ่งทางแล้วนะครับท่านผู้ชม โอเค ตอนนี้ก็ตี monster ยาวๆไปนะครับผมเลือดก็ ลดไวอยู่นะครับท่านผู้ชมตอนนี้ยังไม่มีตัวที่หลุดออกจาก วง AOE ของจิเรนหรือว่าโกคูนะครับผมก็ โอเคใช่ วงก็กว้างเท่ากันเลยนะครับผมห่างกันแค่10เท่านั้นเองนะครับผม โอเค จังหวะนี้จิเรนกับโกคู ดูสู้ชีวิตมากเลยนะครับผมกับมอนที่เลือด6ล้านนะครับท่านผู้ชม โอ้โห เลือด14ล้านแล้วนะท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ยังไม่หลุดนะครับผมเราจะมาดูกันว่าจะหลุดหรือไม่นะครับผม โอ้โห ตัวนี้ไวมาก ตัวนี้ไวมาก โอ้โห ตัวนี้ โอ้โห โอ้ไม่ตาย เอ้ย ตายเมื่อกี้ เอ้ย เอ้ย เกิน เอ้ย เฮ้ย เอ้ย มันจะหลุดหรือไม่ โอ้โห ตัวนี้เลือดเยอะ ตัวนี้เลือดเยอะ เอาไง ยังตีได้ เมื่อกี้ยังตีได้ โอ้โห ตัวนี้ โอ้โห ตัวนี้ โอ้โห ตัวนี้เลือดเยอะมากเลยนะครับท่านผู้ชม โอ้ ผมว่าน่าจะไม่ไหวแล้วแหละท่านผู้ชมนะครับผม น่าจะมาถึงแค่ wave ที่67นะครับผม โอเคนะครับผม ตูม บ้านแตกนะครับผม สำหรับใครที่คิดยังไงนะครับผม เอ้ย ไม่ใช่สำหรับใครที่คิดยังไง <laughs> สำหรับใครที่คิดยังไงกับ combo คู่ตึงของดราก้อนบอลนะครับผม ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย บ๊ายบาย